ครับผมนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องอันแฝดอรหันต์อีสานบ้านๆนะครับผมตอนแรกว่าสิมาแต่เช้านะครับผมแบบเมื่อคืนผมแบบโอ้นอนดึกครับผมก็เลยตื่นสัก8 โมงกว่าๆนะครับตอนนี้ก็เกือบๆ9 โมงแล้วนะครับผม ก็มื้อนี้ก็ว่าจะเฮ็ดหม้องนั้นครับหม้องเดิมครับผม มื้อนี้บรรยากาศจะโอ้ดีครับผมเมฆบังเบิดครับผมแดดบ่มีหรอกครับ สำบายครับมื้อนี้ มันต้องจังนี้นะแหม ทุกมื้อละฮ้อนหลายครับทุกคน เดี๋ยวพาเดินไปเบิ่งครับ ป้าแขกเพิ่นก็มาแต่เช้าอีกแล้วครับผมตามเคยเพิ่นครับผม พวกผมละมาสายสายครับ <coughs> โอ้น้ำ ครับเดี๋ยวเอาของว่างไว้ก่อนนะครับผม มื้อนี้ก็ เอาช่วงเช้าก็น่าจะมื้อนี้เราให้มันแล้วครับผมช่วงเช้า ช่วงแลงก็หม้องเก่าครับผมหม้องมุมนะครับเพราะว่า ตอนแลงอาจจะแบบแดดบ่มีแล้วผมไปเฮ็ดหม้องฝั่งพู้นเอา เบิ่งครับผม ป้าแขกมานานแล้วบ่ครับ
6 โมงตรง
<laughs> บทมันตื่นสายครับผมว่าสิมาแต่เช้า <laughs>
บ่มีแตนเด้อ
ผมก็ว่าอยู่ครับมันตอนโตอิหยังเนี่ยครับ
ได้ให้ออกซิเจนเด้
มันผึ้งบ่ครับ เอามันหังมันอยู่ไสครับเนี่ย
มันบ่มีแต่ว่าเจ้าจ้ายมันมีเด้อป้าว่าน่ะ มันบุกคักบุก
มึงครับผมเห็นบ่กล้อง มันบิน
ถ้าแม่นฝนบ่ดีเนี่ย อันนั้นเพิงแล้วซั่นน่ะ
ผึ้งบ่ครับ
มันมาตอมเกสร
เอามันสิบ่มีรังมันอยู่บ่
ฮังมันอยู่พุ่นล่ะอยู่วัดพุ่นแหล้ว
ปาด
ที่เขาใส่ไว้เห็นบ่
อ๋อๆครับ
เอามาเลี้ยงไว้
ครับผมนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5:30 แล้วนะครับผม ก็ตามที่บอกไว้เนาะว่าเอาข้างหน้านี้เนาะให้มันแล้วนะครับผม ก็แล้วแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาเดินไปเบิ่งครับแต่ข้างหลังก็น่าจะตอนแรกครับตอนแรกเดี๋ยวเบิ่งอีกทีนะข้างหลัง บ่แน่ใจว่าสิแล้วบ่ตอนแรกเพราะว่าหญ้าก็เยอะเลยครับ แม่
ตอนแรกพวกตัวสิมาอยู่บ่
มาอยู่ครับ
ป้าบ่ได้มา
ครับผม เดี๋ยวมาเกี่ยวกับพ่อไว้สักนิดหนึ่งครับ มาเกี่ยวกับพ่อไว้สักนิดนึงแล้วตอนเช้าอาจจะมาต่อครับ ครับ ครับมาอยู่ครับ
มาครับเมื่อวานก็มา โอ้เมื่อวานพ่อก็มาเกี่ยวอยู่บ่
มาครับผม
เกี่ยวฟังคุณครับ
นี่ครับผมใกล้แล้วแล้วนะครับ
ก็ฟัง คุณเขามันล่มแล้วก็เกี่ยว โอ้ เกี่ยวไม่เกี่ยวบ่เป็นเขาล่ม
<laughs>
โอ้พ่อมาเกี่ยวอยู่ยามแลง
ครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวรอติดตามโอ้ยหมดแดง เดี๋ยวรอติดตามอีกตอนแรกนะครับผมว่าข้างหน้าสิแล้วว่าตอนแรก <laughs> แล้วหรือบ่แล้วรอลุ้นกันนะครับผมในใจอยากให้มันแล้วอยู่แต่ว่าเบิ่งทรงบ่น่าครับ <laughs> ทั้งเขาล่มอีกครับเขาล่มก็ยังบ่ได้เกี่ยวมันเกี่ยวยากนะครับผม ครับผมรอติดตามได้เลยครับผมขอบคุณครับ ครับผมนะครับก็ตอนนี้เวลา4 โมงแลงแล้วนะครับผมเนาะมื้อนี้ ก็เห็นที่เห็นช่วงเช้าไปเนาะว่าเกี่ยวช่วงนู่นนะครับถึงแล้วแล้วนะครับเหลือแต่หม้องข้างหน้านี่ครับผม ข้างหน้ามื้อนี้ก็รอติดตามเบิ่งครับผมว่าสิแล้วบ่ครับข้างหน้า เพราะเป้าหมายคือว่าอยากให้มันแล้วครับผมแล้วมื้อนี้นะครับ ครับมันก็บ่เยอะดอกครับผม อาจจะแล้วอยู่ดอกครับ เดี๋ยวเดินไปเบิ่งนิดนึงนะครับอันนั้นกับบ่าวโบ๊ทนะแล้วก็พ่อนะครับผม เกี่ยวข้าวรออยู่นะครับ วันนี้ก็แฮ่งเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับเนี่ยแล้วตัดหญ้าก็รอเบิ่งอีกทีนะครับผมอาจจะมีคลิปลงให้อยู่นะครับ วันนี้ครับผมเพราะว่ารถมันเข้าบ่ได้ครับว่าต้องมาขนเข้าอีกครับผม กว่าสิแล้วนะครับ ของมื้อนี้ก็ล่มนะครับผม ล่ม <laughs> นะครับเดี๋ยวผมก็น่าจะมาเล็มหม้องนี้แหละครับ เบิ่งแล้วนะครับให้บ่าวโบ๊ทกับพ่อเฮ็ดหม้องนั้นไปนะครับผม กล้องอาจจะจับบ่ค่อยเบิดเด้อครับผมหรืออาจแบบภาพอาจจะมืดอิหยังเด้อครับผมขออภัยนะครับผมเพราะว่า กันกล้องมันปรับแสงแล้วบางครั้งมันมืด <laughs> ครับผมเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันได้นะครับผมว่าสิแล้วหรือบ่แล้วนะครับมื้อนี้ ครับผมเชิญครับ ครับผมนะครับแล้วตอนนี้ก็เวลา6 โมงแล้วนะครับผมกล้องอาจจะมองหยังบ่เห็นนะครับ แสงไฟแยงได้อย่างเดียวนะครับผม ก็สรุปนะครับผมว่าบ่แล้วนะครับว่าบ่แล้วเดี๋ยวตอนเช้าก็จะมาเฮ็ดต่อสักนิดนึงนะครับให้มันแล้วนะครับผมต่อก็เป็นตัวในคลิปนี้นะครับผมในคลิปนี้เลยนะครับผม ครับเขาเหลือบ่เยอะครับผมนี่เลยครับผม เห็นบ่ครับ ครับประมาณนั้นนะครับผมก็เหลือเยอะนิดนึงครับผม เมื่อตอนเช้าก็น่าจะแล้วแล้วครับผม พาเดินเบื้องข้างหน้านิดนึงครับผม กล้องอาจจะบ่เห็นหลายๆครับผมคนหลายๆนะครับผม เนี่ยผมเดี๋ยวรอติดตามรับชมช่วงเช้าเลยนะครับเพราะว่ากล้องมองยังบ่เห็นนะครับผม ครับผมรอติดตามต่อไปครับผมขอบคุณครับ